คุณ ไม่เคย รัก มีไว้จริง ไอ้กอง forty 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 five นี่ได้ไรตะแนวตะแนวหกครับ ไม่ให้รู้ พูด สมอง
อ่ะได้ละ บะหมี่แห้ง
เจ๊ครับเมื่อกี้ผมสั่งบะหมี่น้ำนะครับ
ก็ได้ยินว่าอันแห้งอ่ะ บะหมี่เหมือนกันกินไปเถอะ
แต่วันนี้ผมจะกินน้ำอะเจ๊ก็ผมสั่งน้ำ
ก็เจ๊ทำแห้งมาให้แล้วคุณก็กินแห้งก็ได้คุณจะเรื่องมากอะไรฮะ บะหมี่เหมือนกันไหมอ่ะ
วันนี้เจ๊เป็นอะไรอ่ะทำไมพูดไม่ดีเลยอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ยแหละจะกินไม่กิน ฮ่อ
ไม่กินแล้ว
เออไม่กินก็ไม่ต้องกิน
เออไม่ขายก็ไม่ต้องขาย
เรื่องมาก
อืม
ลูกค้าเรื่องมากไม่กินก็อย่ากิน
รับ ไร แม่คุณ โอแม่กานดา
เลยนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ นัตถิปัญญาอชายิโนปัญญาไม่มีแก่ผู้ไม่พินิจ
อานาวุติทิโนปุยัสสะคนฉลาดทำความดีทีละน้อยตอนเต็มไปด้วยความดีครับ
ภาพท้ายข่าววันนี้ครับไปดูการดูแลนะครับแล้วก็ความน่ารักของเพนกวิน สิบแปด ตัวครับที่ศูนย์อนุบาลสัตว์ในอาร์เจนตินาให้การช่วยเหลือแล้วก็นำมารักษาจนสุขภาพของมันกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็นำมันกลับไปปล่อยสู่ทะเลต่อไปนะครับ
ค่ะเพนกวินก็ถือเป็นสัตว์ที่มีความเสี่ยงสูงที่จะสูญพันธุ์ด้วยนะคะลากันพร้อมภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สามารถ
ต่างคนต่างมีหน้าที่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทำเฉพาะหน้าที่นั้น เพราะว่าถ้าคนใดทำหน้าที่เฉพาะของตัว โดยไม่มองไม่แลคนอื่น งานก็ดำเนินไปไม่ได้ เพราะเหตุว่างานทุกงานจะต้องพาดพิงกัน จะต้องเกี่ยวโยงกัน ฉะนั้นแต่ละคนจะต้องมีความรู้ถึงงานของผู้อื่น แล้วช่วยกันทำ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว